ทันไหมทันไหมไปไปไปแล้ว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 ตัวสวยตัวสวย เฮ้ยจะไม่ทัน ลองไวเหลือเกิน เริ่มมาแล้วปลาใหญ่เริ่มมาแล้ว เออ ตัวสวยไหมสวยไหมโอ้ยน็อกเลยโอ้ยตัวสวยดิโลอีกแล้ว มามามาโอ้ยไซโลอีกแล้ว อืมกดลึกไปหน่อยใต้คางนั่นน่ะอย่าเป็นพักนะอย่าเป็นพักเดี๋ยวหลุดอย่าไปดักอะไรนะเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ก็สวัสดียามเช้าครับ ก็วันนี้มาอยู่ช่องน้าวัลย์ พรานมัจฉานะครับ ก็วันนี้ผมมาที่อ่างรัชโลทรครับ มาเฝ้าดูปลานิลครับว่ามันขึ้นคลองหรือยัง ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูสภาพหมายกัน นี่ครับ สภาพหมายจะเป็นคลอง นี่ครับ จะโค้งเข้ามานู่นครับ อ่าง อ่างจะอยู่ข้างหลังครับเนี่ย อ่างจะอยู่ข้างหลังผมเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นคลองเข้ามา เข้ามาทางนี้เลย ก็เดี๋ยวจะมานั่งลุ้นกันครับว่าปลา จะมีล่องเข้าคลองนี้ไหมครับ ไปกันครับ มาเรื่อยๆเนี่ยล่องมาเรื่อยๆไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่มันเกือบสี่นิ้วอ่ะ นะ ตอนนี้มาเป็นคู่ลึกอยู่ มาเป็นคู่เลย โดดเลย โอ้โห ดูได้ว่ายรีบไปไหนกันนะ ไปเร็วๆๆๆเลย ไปเร็วเลยอ่ะ อ่ะโดนแล้วตั้งศูนย์ใหม่ ว่ายเร็วว่ายเร็วจัดเลย นี้มาระยะยี่สิบห้าเมตร ไซส์ไซส์เมื่อกี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มามามา นี่นะ ไซส์โตมันมาลึกลึกมากเลย อือหือนึกว่าไซส์โต โอ้ยมองในน้ำ อ๋อไซส์แค่เนี้ย ตายแล้ว โตโตยิงไม่ นู่นน่ะลอยหลายตัวเลย ปลานิลเลาะตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ดูตัวเงี้ย อ้าวอ้าวอ้าว ฝูงขยับไปแล้ว ลงไปหมดแล้ว อ๋อฝูงใหญ่นี่หางแดงหางแดงอยู่หลังนู่นนู่นหางแดงอยู่นู่น ดูจะมาใกล้ไหม ตัวสวยเลยตัวสวยเลย แอบหน่อยแอบหน่อย ใส่ฝ่ามือมั้งเนี่ย ใส่ฝ่ามือเลยน่ะ แต่ก็มาลึกอยู่ โอ้ยลมอย่าพัด ลมอย่าพัด ลมอย่าพัด โอ้ยลมพัด ที่ โอ้ยลมพัดเป้าเคลื่อนเลย เสียดายเสียดาย ไม่โดนด้วย โอ้ยลมพัด มาลึกๆเลยอ่ะ สามสิบเมตร ปลานิลมาเป็นฝูงเลยไซส์สามนิ้วสี่นิ้วนะนู่นนะขึ้นนู่นแล้วไปนู่นแล้วขึ้นนู่นแล้วโอ้ฝูงนี้ฝูงใหญ่ โอ้ฝูงใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวคอยคอยเขาล็อกกลับมาหรือจะล็อกกลับมาไหม อืมใต้ใต้น้ำ เอ้าไม่โดน เย็ดโคก จะโดแม่งล่องลึกเลย ไปไหนแล้ววะ โอ้ยชะโด ไม่ขึ้นน้ำด้วย เย็ดเข้ หายเลย นี่โผล่ไหนเนี่ย แม่งมาลึกเลย คอยคอยใหม่คอยใหม่ชะโด โอ้เสียดาย เกินจิบน้ำนะหงายเงิบเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อย หัวแบบนี้ ใกล้ๆอย่างนี้อ่า มา นานๆมาสักตวงใกล้ๆแบบนี้ สวยๆสวยๆตัวนี้ มามามา เออมาฝั่งนี้สิไปอะไรกลางคลอง โอ้โหข้างล่าง อุปสรรคอีกแล้ว เอาละต้มมังนี้ดีกว่านะต้ม เก็บปลาเกลือ <laughs> มีแต่ปลาเกลือเนี่ย เนี่ย ฮะ สิบเอ็ดโมง ตายแล้วผมน่าจะละลายอ่ะแดดเต็มๆเลยตรงนี้ มาลึกเลย มาลึกเลย สายเลื่อนโดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เอออย่าเข้าผักอย่าเข้าผัก มามามา โอ้โอ้โอ้ลูกดอกติดอะไรติดอะไรอย่าหลุดนะโดนหมิ่นด้วย อย่าด่าอะไรนะ อ๋อ อ่าไซส์สวยครับไซส์สวย เนี่ยไซส์เนี่ยจะล่องไปล่องมา อืม ลงตรงหนึ่งเลยทีนี้ แจ๋ว นี่ตัวนี้ล้อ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 มานี่ตัว ทางห้างนู้นเป็นไงบ้างเนาะมีอยู่กี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน ยังไม่ได้ลั่นเลยปลามันยังไม่เข้าป่า บอกเข้าเข้าสายๆเผลอบ่ายๆนู่นน่ะ ปลานี่เข้าไปข้างในหลบร้อน ส่วนผมก็นั่งอยู่โคกริมคลองนี่เลย ตรงนี้มีโคกเดียวเนี่ย ทีมงานอีกสองท่านก็อยู่ด้านหลังนู่นนะ อยู่คลองตรงนู้น ฝูงนู้นไปนู่นแล้วดูได้ย้อนกลับมาไหม ทันไหมทันไหม ทันไหมไปไปไปแล้ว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 ตัวสวยตัวสวย ฮะเกือบไม่ทัน ล่องไวเหลือเกิน เริ่มมาแล้วปลาใหญ่เริ่มมาแล้ว เออ ตัวสวยไหมสวยไหม โอ้ยน็อกเลยโอ้ยตัวสวยนี่โลอีกแล้ว มามามาโอ้ยไซโลอีกแล้ว อืม กดลึกไปหน่อยใกล้คางแล้วนะอย่าติดพักนะอย่าติดพักเดี๋ยวหลุดอย่าไปด่าอะไรนะเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด อึ๊บ อึ๊บโอ้ยติดข้างล่าง โอ้ยติดข้างล่าง โอ้ยตัวนี้ต้องลงไปเอาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ลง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 ตัวนี้อึ๊บโอ้ยตัวเบลเลอร์เลย อึ๊บ ไหนอะสายโอ้มาติดอยู่นี่ ยังอยู่เนี่ย เอ้า นั่นว่าแล้ว โอ้ยด่าไม้ปลาล่วงไปแล้ว โอ้ยเสียดาย เอายังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่โอ้ยฟุกมากเลยโลบวก โอ้ย ฟุกมาก โอ้ยนึกว่าไม่ได้แล้ว โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เนี่ยอุ้ยโดนนี่หน่อยเดียวมาลึกกดเลย โอ้ย โอ้ยนึกว่าไม่ได้ซะแล้ว ใต้น้ำน่ะ นี่ต้องเสี่ยงเรียบร้อย เรียบร้อยไซโลไหม ไซโลไหมแม่งมาลึกเลย เขาแม่งเลยนะเรียบร้อย เอา เอามานี่มานี่ มานี่ เข้าไหนอีกแล้ว เข้าไหนอีกแล้ว อึ๊บอืม อึ๊บอุ้ยติด ติด อุ้ยใส่ก็เป็นโล อึ๊บมา อึ๊บอุ้ยคอยมาจนได้ไซโบไซโบ อึ๊บอืม อึ๊บอืม อึ๊บ อึ๊บโอ้ยนี่มาลึกเลยเห็นขาวขาว โอ้ยเป็นโลครับเป็นโลตัวนี้ โอ้ยแจ๋ว มองเข้าเงาจัดการดิมันเข้าเงาแดด
เอาไปตรงนี้ไป
เฮ้ยตรงนู้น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 เบลอเลย
ไหนมองมองไม่เห็น
เอ้า มองไม่เห็นนะโอ้โหผมรู้จักอันเห็นเบลอเลยตรงนู้นน่ะ
มองไม่เห็นเลย
โอ้ยปลานิลโบ้เลยผมนึกว่าเห็นนู่น
ไม่เห็น มองแล้วไม่เห็น
ไม่เข้าเงาก้อนเมฆตรงเนี้ยผมมองไม่เห็น
หายไปเลย
โอ้ยเบลอเลย โอ้ยเสียดาย
ผมเจออยู่นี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 ่อะไรนี่
ตรงนั้นเบลอเลย นู่นไปนู่นแล้ว ตามดิ โดนไหมน่ะ ไม่ทันเปิดกล้องมามามา เข้ารอบแล้วมั้งเข้ารอบแล้วมั้ง เข้ารอบแล้วมั้งทางอัน
ยังยัง
ฮะ
ยัง
ยังใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยโดนเยอะป่ะไม่รู้ เยอะไหมโดนเยอะไหม โดนเยอะไหม
ตรงไหนอ่ะ
ฮะโดนตรงไหนไม่รู้น่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยแขวนผักด้วย ซ้ำได้ไหม เฮ้ยโดนไม่เยอะด้วย ไม่โดน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไร
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย
ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่เอาไหมเอาไหม
อุ้ยแน่นอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะ
ผมน่าจะโดนไม่เยอะนะลูกดอกอยู่นี่ น่าจะโดนเงี้ยเดียว โอ้ย
โดนโดน
ตะไคร่
โดนตะไคร่
ของยังอันโดนตะไคร่ แต่ผมค้ำมันนั้นอยู่
เอาขึ้นมาเลย โดนอะไรไม่รู้ แต่ผมโดนตะไคร่
ฮะ
แป๊ะ
เฮ้ย
มีใคร
ผมไม่ขึ้นแล้ว
อืม
พันข้างล่างแล้ว
พันติดข้างล่าง
พันจริงล่าง
ข้างล่างติดข้างล่าง
แล้วมองเห็นไหมน่ะไม่เห็นแล้วเด้
เห็นเห็น
ฮะ
อะไรยิงไม่โดน เนี่ยวันนี้เป็นไรไม่รู้ วัน
ยิงล้อท้องอ่ะ
วันนี้เป็นไรไม่รู้
ฮะ
เป็นไรไม่รู้วันนี้ยิงปลาไม่โดน โอ้
ขอยสามขอยสามเอาใหม่ดิ
ยิงปลาไม่โดนเนี่ยเป็นไร ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ใต้ล่างเลยอ่ะ
มองไม่เห็น ตรงไหน
มันดึงขึ้นมาไม่ได้เพราะว่า ดอกมันถอนอยู่นี่
ไหน
คู่ โอ้ย หูตะไคร่ อุ้ยเถาวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อยู่ชายน้ำเลย เอ้ามองข้างล่างว่าเล็กๆ เฮ้ยไซโล โอ้โหยทั้งอัน
ผมเห็นแดงเถือกเลย
เออผมมาออกมาเฮ้ยตัวฝ่ามือเองเห็นเงาเงา โอ้โหโลโลบวกนิดนิด เดี๋ยวก็นะ นู่นไปนู่นแล้ว ตามดิ โดนไหมน่ะ ไม่โดนนะอุ้ยโบ้เลยปะนิน อุ้ยลึกจัดเลย น่าสนใจจังหวะนี้เปิดกล้อง อุ้ยโบโบ้เลยอ่ะ โอ้ไม่โดน อู้ เสียดายเสียดาย ไปอีกแล้วนะ ไปนู้นอีกแล้ว อุ้ยมาเกี้ยมันขึ้นมาอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยไม่ทันไม่ทัน มาอีกสองตัว มาอีกสอง อุ้ยชโด น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่ในกล่อง มาอีกสองทันมะเนี่ยทันเปล่าทันเปล่า อุ้ยหายไปแล้ว อุ้ยลางๆ นี่มาลึกจัดเลย หาย ไปอีกสอง ไปอีกสองโบโบเลยปะนิน อ่าตอนนี้ก็ฝนตกแรงมากนะครับข้างนอกนี่ครับฝนตกแรงมากเลยก็ยังดีครับ <laughs> ยอดผมจะหายหน่อยนะก็มานั่งอยู่ใต้ร่มก็ พอหลบได้ครับ หลบได้ก็วันนี้ก็ทำไก่ทอดมากับข้าวเหนียวมานั่งกินกับช่างอันครับเนี่ย
เรียบร้อย เป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย
ผู้ประสบภัยซะแล้วก็ เมื่อกี้ก็ได้มาสองแต้ม ครับโบโบอยู่โบสองตัวเลย อืมแล้วเดี๋ยวก็ดูตอนฝนหยุดครับฝนหยุด ว่า จะลอยไหมผมว่าน่าจะลอยดีก็เดี๋ยวดูอีกครับเนี่ย อืม อยู่ข้างคลองเลยครับ แดดมาแล้ว ฝนตกโอ้โหแดดออกเปี้ยเลย สังเกตดีๆนะเมื่อกี้ไปหลายตัวแล้วถนนลงไม่เอาแล้วนะพลิกลงไม่เอาแล้วโบ้เลยปะนิน ใช่ใช่นั่นไงน่ะโบ้เลยนะ อ๋อ ปะนิน ตรงนี้แม่งอยู่ดีร่องลึก โอ้เดินเบาหน่อย น้ำขุ่นหมดแล้ว ดูดูดูว่าทำดูว่าทำ
เฮ้ยหงายท้องเลย
จะลงไปยังไง
โดนแล้วโดนแล้วหงายท้องเลย
โอ้บุกอย่างนี้ก็หมดเซ่ ฮะ ดูเด้ดูเด้ น้ำโคลนน้ำโคลนปลาเตือนหมดแล้ว เฮ้ยมึงอย่าลงไปมึงอย่ามึงอย่า แค่ตรงนี้พออย่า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  อย่าใจเย็นใจเย็นเย็น อย่าไปนะ แม่อย่าอย่าไปนะอย่าลงนะ แค่นี้พอ
ไปแล้ว
<laughs> เจอวัวป่วนไปเมื่อกี้นี้ คอยพักใหญ่เลย ตอนนี้คอยลุ้นชะโดครับชะโดที่ชะโดขึ้นตรงนู้น เดี๋ยวต้องขึ้นมันแถวนี้แหละ ก็ได้ระยะช่วงเงิน จ้องให้ดีนะช่างอานอย่าให้พลาดแบบกี้นี้นะ
เมื่อกี้นี่ดูเลี้ยงไว้
อืม
เมื่อกี้นี่เลี้ยงไว้
เมื่อกี้มัวแต่นั่งคุยกันไม่ทันยกหน้าไม้ขึ้น เสียวปั๊บเลยตัวเมื่อกี้นี้
ลนเลยเมื่อกี้นี้
ดูเรื่องขึ้นทางไหน แต่เมื่อเช้านี้มันล่องอย่างเงี้ยอยู่ลึกตื้อเลยอ่ะ
ผมไม่เจอลึกเลยเจอแต่ลึก
ลึกเจอลึกเลยกายมันขึ้นเจ็บไม่เจ็บ แม่งเบนหัวออกไปนู่นลึกดึงหายไปเลยเสียดายเมื่อเช้า มาดูไอ้ตัวนี้มันจะมาลึกอีกไหม แดดไม่มีอีก
ส่วนมากน่าจะเป็นฆ่าสัตว์
อืมยายาพาด
ใครสัตว์ครับ
มันสับแล้ว
น่าจะหอยขวาง
อืม แรงแรง โอ้ยอย่าพาดยืนกิ่งน้อยอยู่เดี๋ยวร่วง ลมอย่าพาด
ลมไม่พอล่มด้วย
อืมแดดแล้วแดดแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนเลย
ลมพัด
อืม แดดร่มอีกงี้ไม่เห็นไรเลยเด็ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ออกจากหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่าตอนนี้ก็แดดร่มแล้วก็คลื่นแรง ก็เดี๋ยวจะล้อไปดูข้างนอกอีกทีครับเดี๋ยวค่อยสรุปผลงานว่าผมได้กี่แต้ม อ่า อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้โบโบมาสามแต้มแล้วเดี๋ยวจะไปหาสะสมต่อ อ่า อ่าที่ที่ผมเข้าเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า ป่าแตง อ่า อ่าป่าแตงครับอ่าเลยจากที่ผมไปก็จะเป็นหมายวิ่งแล้ว เป็นเขตอนุรักษ์แล้ว อืม ตอนนี้ผมก็ออกมาเนี่ยครับตรงนี้หลังฟาร์มไก่ นี่ครับทีมงานอยู่ข้างหน้า แต่ฝนตกมานี่ทางนี้นี่อย่างลำบากเลยครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างนอก
ปวดหัวเลย
ได้แต้มเดียวอ่ะปวดหัวเลย
คือขวัญรถเดินมายันนี่
อ่าเอ้าทำไมอ่ะ
อ้าวมันกลับบ้านไปยัง
ไปอ่ะ
อยู่ดีๆมันกลับได้ไง
เออ
ไม่รู้เดินกลับมาบ้านเฉยเลยไอ้เราก็งงเฮ้ย
ว่ามันขี่ตามพี่อะไร
เออนี่ครับช่างอันก็ชะโดไซส์สามบวกตัวหนึ่งอ่าแจ๋วเลย เดี๋ยวทีมงานจะแยกย้ายกันแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะออกทางโน้นกัน อ่า ส่วนของผมก็
วันแรกตัวสวยสวย
ปลานินโบก็จะมีทั้งหมดสามแต้มโอ้ยล่วง เนี่ยครับโบโบสามแต้มเลย เนี่ยครับสามแต้ม
แต่สวย
ไซส์สวยสามแต้ม เออสามแต้มครับพลาดไปสอง ปลานินโบพลาดไปสองแล้วก็จะมีปลานินเล็กๆนี่ฮะไปทำเค็มอีกประมาณโลฝากกับสองโลหลายตัว
พลาดบานเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวแยกย้าย
แยกย้าย
เดี๋ยวไปทางนู้นต่อ อย่างเท่เลยช่างปิ๊กเลยอย่างเท่เลย โอ้โหมานิ่งมากเลยอ่ะ นี่เลยครับรถทุกบันไดของแท้แจ๋วเลยครับนะปิ๊ก
อ่าเจอกันใหม่ครับ
ครับผมอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า <laughs> นี่ครับ ไอเดียสุดเจ๋งบันไดมอเตอร์ไซค์ บันไดสูงสิบขั้นโหแจ๋ว ไปครับ สรุปผลงานครับ อ่างรัชโลธรครับอ่าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองหน่อยๆครับ อ่าก็ดูเลยครับผลงาน นี่เลยครับ มีไซส์โลกว่านี่ครับสามแต้มนี่ครับไซส์โลกว่าสามแต้มเราจะมีไซส์เล็กอยู่ เจ็ดแปดแต้มไซส์ฝ่ามือนี่ครับเนี่ยเจ็ดแปดแต้มนะครับไซส์โลโลกว่า นี่ครับโล up เลย ก็ แจ๋วเลยนะครับก็เห็นปลาวันนี้เห็นปลาเยอะอยู่ แต่โอกาสได้ยิงคือห้าครั้ง ได้สามครั้ง อีกสองครั้งคือลึกเกินไปเราก็ต้องเสี่ยง นี่ครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยครับติดตามผลงานก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะเป็นรัชโลธรเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ